สวดสรรเสริญองค์ตั่วเหล่าเอี๊ยกง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง เหี่ยง เทียง เสี่ยง ตี่ กง ฮุกโจ้ว